สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้มาเจอกับมาดามอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มาดามนะคะ มาดามมี น้องเข้าบ้านนะคะ รับน้องเข้าบ้าน มาใหม่นะคะ รับน้องเข้าบ้านมาใหม่นะคะสำหรับมาดามนะคะ วันนี้น้อง มาดามรับน้องเข้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นตระกูลของบอนนะคะ ตระกูลของบอนอันนี้ก็คือมาดามก็จะเป็นการ ปลูกนะคะ มีการปลูก จะดูวิวัฒนาการของนางนะคะว่าที่มาดามได้มานี้นะคะ ปลูกวันนี้นะคะ วันนี้แล้วอีกประมาณ1เดือน2เดือน3เดือนมันจะเป็นยังไงนะคะ จะเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะคะที่มาดามรับเข้าบ้านก็จะเป็นตระกูลของบอนนะคะ ตระกูลของบอนนะคะ ซึ่งจะให้ดูใกล้ๆนะคะ จะให้ดูใกล้ๆก็คือวันนี้ที่รับมานะคะ วันนี้ที่รับมานะคะ คือสวยมากนะคะ สวยมาก อันนี้มาดามได้มาจากเพื่อนนะคะ จากเพื่อนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกัดสีแบบเลิศมาก อันนี้ก็กำลังกัดสีนะคะกำลังกัดสีเนาะ แล้วก็มาดามก็จะมาเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่แบบนี้นะคะ ใส่กระถางใหญ่นะคะว่า จากกระถางเล็กๆจะมาใส่กระถางใหญ่นี้นะคะ เดี๋ยวการดูแลหรือว่าการ ยังไงเดี๋ยวมาดามก็จะ ขอวิธีแนะนำจากพี่ๆนะคะที่ปลูกมาก่อนได้นะคะ ที่ปลูกมาก่อนได้นะคะ แล้วก็มาดามก็จะมี บอนที่เป็น อันนี้ก็จะเป็นอีก2รุ่นนะคะ2รุ่นก็จะเป็นบอนแบบนี้เดี๋ยวมาดามก็ยังไม่รู้จักชื่อดีนะคะ ในตระกูลของบอนเนาะมาดามก็ยังไม่รู้จักชื่อดีเดี๋ยว รอบนี้ก็คือมาดามก็จะ มีการปลูกให้ดูก่อนว่า อีกต่อไปข้างหน้านี้มันจะสวยหรือมันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะเหลือลงเรือให้มาดามไหมนะคะ ต้องดูต่อไปนะคะ อันนี้มาดามก็ได้มา อันนี้มา1ต้นนะคะ อันนี้คือหัวใหญ่มาก แต่ถ้าเกิดว่าเราขยายนะคะ โดยการที่เอาหัวของบอนเนี้ยนะคะ ไปขยายอีกก็จะได้เยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้มาดามยังจะไม่ขยายเนาะ มาดามยังจะไม่ขยาย มาดามก็จะให้มันแบบ เป็นหัวใหญ่ๆ เผื่อมันจะเป็นแบบพุ่มสวยๆนะคะ สำหรับบอนตัวนี้เนาะ แล้วก็ บอนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นบอนสีนี้นะ บอนแบบเป็นบอนไทยนี่แหละค่ะ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็กำลังมีหัวมีหน่อเยอะแยะนะคะสำหรับบอนตัวนี้เดี๋ยวก็มาดามก็จะปลูกให้ดูนะคะว่า หลังจากที่เอามาเลี้ยงนี่ มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ที่จะสวยงามเหมือนต้นอื่นๆนะคะ เหมือนต้นอื่นๆของ ที่ปลูกไปแล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าพี่คนไหนนะคะมีวิธีแนะนำนะคะมีวิธีแนะนำก็สามารถ บอกน้องมาได้นะคะบอกน้องมาได้เนาะอันนี้จะเป็นคลิปการปลูกนะคะการปลูกเนาะมาดามก็จะเป็นการแยกนะคะแยกออกจากกระถาง กระถางเล็กมาใส่ กระถางใหญ่แบบนี้นะคะกระถางใหญ่แบบนี้เนาะมาดามก็จะมี ปุ๋ยมะพร้าวนะคะปุ๋ยมะพร้าวแล้วก็เป็น ดินนะคะดินที่ทางมาดามเตรียมไว้นะคะก็จะเป็นดินแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนมาดามก็จะมีปุ๋ยใส่ด้วยเนาะมีปุ๋ยใส่ด้วยนะคะมีปุ๋ยแบบนี้ใส่ด้วย ส่วนในของ บางที่ก็จะมีใส่มะนาวใส่ผงชูรสนะคะใส่ต่างๆเดี๋ยวมาดามค่อยจะเอามาลดเอาผงชูรสเนาะมาใส่น้ำลดภายหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นการปลูกมือใหม่อยู่นะคะอาจจะยังไม่มีความเชี่ยวชาญในการปลูกบอนนะคะในการปลูกบอนเนาะ เรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะอันดับแรก มาดามก็จะเอาปุ๋ยมะพร้าวนะคะใส่ข้างล่างไปก่อนเนาะเอาปุ๋ยมะพร้าวใส่ข้างล่างไปก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยดินนะคะตามด้วยดินนะคะดินอันนี้ก็ เอาดินใส่ไปก่อนเลยเอาดินใส่ไปก่อนเลยนะคะ วันนี้คือมาดามหาผงชูรสกับมะนาวไม่ทันนะคะเพราะว่าอันนี้คือรับมาเอามาจากเพื่อนแล้วก็เอามาปลูกเลยเนาะ กลัวมันจะแบบ ไม่แตกหน่อง่ายนะคะนี่ก็เป็นเอาดินใส่นะคะเอาดินใส่นะคะ ดินก็จะเป็นดินพร้อมปลูกสูตรพิเศษนะคะที่มี ส่วนผสมต่างๆแล้วเนาะ อันนี้ก็คือจะปลูกก็คือจะแยกกระถางก่อนเนาะมาดามจะแยกกระถางก่อนแล้วก็ค่อยปลูกนะคะมาดามจะแยกกระถางก่อนก็แล้วก็ค่อยปลูกนะคะ ดูนะคะว่าต่อไปนี้มันจะสวยหรือว่าขนาดไหนนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นการแยกกระถางของมาดามก่อนนะคะมาดามจะแยกต้นสวยๆนี้ก่อนเนาะ มาดามจะแยกต้นสวยๆนี้ก่อนว่า ต่อไปมันจะหลงเหลือสวยงามให้มาดามไหมนะคะก็ รอดูต่อไปนะคะรอดูต่อไปว่า หลังจากที่มาดามแยกแล้วนี่มันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือมาดามแยกออกนะคะมาดามก็คือเอามาใส่ในกระถางนี้เลยนะคะเอามาใส่ในกระถางนี้เลยนะคะ ก็คือจากกระถางเล็กๆนะคะจากกระถางเล็กๆก็เป็นกระถางใหญ่ตรงนี้นะคะก็เป็นกระถางใหญ่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ต้นแรกที่มาดามจะปลูกนะคะ มาดามก็ใส่ในนี้เลยนะคะ ขอให้สวยๆนะคะขอให้สวยๆงามสวยคืนเนาะ เดี๋ยวหวังว่าถ้าเราลดน้ำเนาะมันก็จะเป็นแบบยุบลงมันก็จะยุบลงนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็ เอาใส่ไปก่อนเนาะ ในการปลูกอันนี้ day 1เนาะ day 1ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็มาดูต่อไปกันนะคะมาดูว่า ต่อไปมันจะสวยงามขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นหวังว่ามันคงจะสวยงามนะคะ ในสูตรสไตล์ของมาดามนะคะในส่วน การปลูกต้นบอนแบบนี้เนาะ ก็รอดูต่อไปว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะคะนี่คือเสร็จต้นแรกเนาะ เสร็จต้นแรกก็คือมาดามก็ปลูกง่ายๆนะคะไม่ได้ปลูกยากเนาะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของต้นนี้นะคะ ถ้าพี่ๆมีวิธีแนะนำการปลูกยังไงก็สามารถแจ้งมาได้นะคะวันนี้น้องจะยังอาจจะไม่มีมะนาวหรือว่าผงชูรสใส่นะคะบางที่ก็บอกว่าเอาใส่ใบมะขามเยอะๆนะคะให้มันกัดสี น้องก็เดี๋ยวก็จะเริ่ม ต่อไปก็จะ ทำเหมือนพี่ๆที่แนะนำมานะคะแล้วก็ เผื่อมันจะได้สวยงามเนาะเผื่อจะได้สวยงามนะคะ ในต่อไปนะคะในต่อไปนะคะ นี่เราก็จะขยายกระถางมันก็ไม่ใหญ่เกินกันแต่ว่า ก็อยากขยายให้มันมีกระถางที่ใหญ่กว่านะคะ สำหรับต้นบอนแต่ละต้นนะคะ ดูว่าต้นนี้มันจะกระถางก็แตกนะคะ อันนี้น่าจะแน่นมาก นะคะนี่จะเป็นดินจากบ้าน นี่น่าจะเอาดินจากแถวบ้านใส่นะคะ เราดูความสวยงามของนางต่อไปนะคะว่า จะออกมาในลักษณะไหนนะคะจะออกมาในลักษณะไหน ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะมีวิธีแนะนำน้องนะคะมีวิธีแนะนำน้องก็ บอกมาได้เลยนะคะบอกมาได้เลยนะคะ น้องจะได้หาวิธีมาให้มันแบบ สวยงามนะคะสวยงามในส่วนของการปลูกต้นไม้พวกประเภทบอนนะคะอันนี้เพิ่งปลูกครั้งแรกเนาะเพิ่งปลูกครั้งแรกน้องเพิ่งได้มานะคะเพิ่งได้มา ครั้งแรกนะคะเพิ่งได้มาครั้งแรกแล้วก็ ฝากพี่ๆคอมเมนต์นะคะหรือว่าแนะนำได้นะคะสำหรับ การปลูกบอนนะคะมือใหม่หัดปลูกนะคะมือใหม่หัดปลูก แล้วก็อันนี้ก็จะมีอีก ต้นแบบนี้นะคะต้นพวกบอนแบบนี้อีกนะคะมาดามก็จะปลูก ใส่กระถางใหญ่ไปเลย นะคะ ตั้งของนางนะคะ นี่นะคะก็อยากให้ดูว่า หลังจากที่เปลี่ยนกระถางมาเป็นกระถาง ใหญ่นะคะความสวยของนางก็จะเริ่มแบบมีออร่านะคะมีออร่าเนาะ แล้วก็ส่วนในของพวกนี้นะคะมาดามก็จะปลูกลงในกระถางนี้เหมือนกันนะคะในกระถางนี้เหมือนกันนะคะในส่วนของ บอนต่างๆนะคะบอนต่างๆแบบนี้เนาะ อันนี้ก็มีแต่หัวเนาะมีแต่หัวนะคะเดี๋ยวก็จะให้อ๋อมีหน่อออกแล้วมีหน่อออกแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะให้ดู ต่อไปว่า ต่อไปมันจะขยายได้ขนาดไหนนะคะมันจะขยายได้ขนาดไหน เดี๋ยวมาดามจะให้ดูใกล้ๆนะคะให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็คือตอนนี้ใบต้นนี้ยังไม่กลัดนะคะแต่ตรงนี้คือกลัดสวยมากนะคะกลัดสวยมากกลัดสวยจริงๆนะคะสวยจริงๆนะคะสำหรับ ต้นบอนของมาดามเนาะ ถ้าใครมีวิธียังไงแจ้งเข้ามาได้นะคะอันนี้จะเป็นมือใหม่หัดปลูกของมาดามนะคะมือใหม่หัดปลูกนะคะ มือใหม่หัดปลูกเนาะอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ของมาดามนะคะ ใครมีอะไรดีๆแนะนำก็สามารถบอกมาได้เลยนะคะบอกมาได้เลยนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เราเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับการปลูกต้นไม้เนาะสไตล์มาดามนะคะ สวัสดีค่ะ